ซึ่งกำหนดไว้ใน
ถึงถ้าไม่เจอ
คำตัดสินของศาลในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลัน
ผมขอเรียนยืนยันว่า ตัวผมและรัฐบาล ซึ่งก็หมายถึงรัฐมนตรีทุกคน จะทำงานโดยยึดความถูกต้องของกฎหมายเป็นหลักเท่านั้น
หลังจากรัฐบาลภายใต้แกนนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มีการหมดสภาพลงนั้นทำให้แต่ละพรรคการเมืองต้องเปิดเกมชิงไหวพริบทางการเมืองมีการสลับขั้วเปลี่ยนข้างกันเยอะแยะมากมายจนเกิดแรงสั่นสะเทือนและเป็นแผ่นดินไหวทางการเมืองของประเทศไทยด้วยครับ
คำตัดสินของศาลในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลัน ดิฉันต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันทำงานเพื่อประเทศชาติมาเกือบหนึ่งปีเต็ม ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ได้ทำเพื่อประเทศชาติแน่นอนค่ะว่ามีส่วนไหนที่ดิฉันจะทำเพื่อช่วยประเทศชาติ ให้ดีขึ้นได้ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ดิฉันก็ยินดีที่จะทำทั้งนั้น
โดยสังเกตสถานการณ์ได้จากสองพรรคการเมืองใหญ่นี้โดยเป็นท่อต่อจากพี่น้องสามปอได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากพรรครวมไทยสร้างชาติที่ทั้งสองพรรคการเมืองนี้เรียกได้ว่าถูกคอมเมนต์ในโซเชียลอย่างหนักว่าจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจหรือไม่แต่นายกคนที่สามสิบสองก็ตกไปอยู่ที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและปัจจุบันนี้ทั้งสองพรรคการเมืองใหญ่นี้ก็ที่จะหลอมรวมเข้าไปอยู่รวมกับพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันครับ
ที่นายกมีวันนี้ได้เพราะพวกเรา ถึงผมไม่ถึงถ้าไม่เจอผมผมก็เจอท่าน
ล่าสุดเกิดการแตกหักในพรรครวมไทยสร้างชาติระหว่างกลุ่มของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกับกลุ่มของนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคเรื่องการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคส่งผลให้นายเอกนัฏประกาศลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมกับกระแสข่าวที่ว่าเตรียมเก็บกระเป๋าที่ปลายทางอาจเป็นพรรคภูมิใจไทยแถมลุกลามจนทำให้นายชุมพลจุลใสอดีตสสชุมพรยกทีมงานของสสชุมพรชุดใหญ่ย้ายไปค่ายสีน้ำเงินด้านพรรคพลังประชารัฐพรรคกวนที่นำโดยนายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและกลุ่มสสในมือของนายทวีสุรบาลสสตังก็ยกตัวและใจไปให้กับค่ายสีน้ำเงินหมดแล้วและเลือกนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสอง ส่วนเหตุผลที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยเนื้อหอมในขณะนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นอำนาจของผู้ใหญ่เนวินชิดชอบรวมถึงอานุภาพและเครือข่ายของพรรคภูมิใจไทยเดิมรวมถึงมีหลายฝ่ายก็มีการแทงหวยว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้นจะต้องอยู่รวมกับพรรคภูมิใจไทยแน่นอนหากไม่ย้ายฝั่งไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยและมีการแทงหวยอีกนะครับว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้นจะไม่อยู่กับทางด้านของพรรคประชาชนเพราะว่าคนละ ดี เอ็น เอ กันครับ
ถูกให้เป็นนายก ให้ยิ่งใหญ่ ให้แข็งแรง
ที่ประชุม มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งให้นายอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี ตาม รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แก่ตัวกระผมอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผมดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ในวันนี้
อย่างไรก็ตามการเมืองไทยในขณะนี้เรียกได้ว่ากำลังเข้าสู่ศึกสามเส้าระหว่างแดงส้มน้ำเงินที่เรียกได้ว่าพรรคสีน้ำเงินนั้นแม้จะครองบัลลังก์ตึกไทยคู่ฟ้าของนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยหรือจะเกิดนิติสงครามทางการเมืองไว้กลางทางซะก่อนทั้งนี้การเลือกตั้งสมัยหน้าระหว่างแดงส้มน้ำเงินจะเป็นอย่างไรก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ